ลุคใหม่สุดจึ้งน้องเทนนิสทำทะเลเดือดสวยออร่าจับสุดๆแต่เห็นแคปชั่นแล้วคอมเมนต์แห่ขอบคุณสุดซึ้งข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของนักกีฬาคนดังกันค่ะเรียกได้ว่านับวันความสวยออร่าจับก็ยิ่งพุ่งกระจายแบบสุดๆนะคะสำหรับน้องเทนนิส พานิภัคนักเทควันโดหญิงที่เก่งที่สุดในประเทศไทยฮีโร่เหรียญทองระดับตำนานโอลิมปิกสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญทองแดงกระทั่งล่าสุดโอลิมปิกสองพันยี่สิบสี่น้องเทนนิสได้ประกาศยุติเส้นทางเป็นนักเทควันโดพักผ่อนทั้งกายและใจหลังจากใช้ชีวิตเข้มงวดและมีวินัยในการซ้อมอย่างยาวนานโดยล่าสุดน้องเทนนิสได้โพสต์เซตภาพสุดเซ็กซี่ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเผยภาพทริปพักผ่อนไปเที่ยวศรีพันวาภูเก็ตพร้อมเขียนแคปชั่นว่าถึงเวลาได้กลับมาใช้ชีวิตแล้ว Long time no see พร้อมให้เครดิตผู้อยู่หลังกล้องเนรมิตภาพสวยให้แฟนๆได้ชื่นชมนั่นก็คือฝีมือของหวานใจจูเนียร์รามณรงค์นั่นเองงานนี้แฟนๆเห็นแคปชั่นถึงกับเอ็นดูหนักมากเลยทีเดียวค่ะเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณสุดซึ้งและชื่นชมในความสวยอาทิอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะเอาให้สุดไปเลยคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าสวยงามน่ารักมากเลยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยแซ่บเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำหน้าที่ได้สำเร็จแล้วได้ใช้ชีวิตที่อยากจะเป็นวางแผนและมุ่งมั่นได้ดีมากค่ะคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่ามอบความสุขให้คนอื่นมาเยอะแล้วถึงเวลามอบความสุขให้ตัวเองแล้วนะขอบคุณความสุขที่มอบให้แก่คนไทยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอดทนผ่านเวลาที่ยากลำบากตอนนี้สวยและรวยมากวางแผนชีวิตได้ดีมากต่อจากนี้คือกำไรของชีวิตแล้วใช้ให้เต็มที่เลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะน้องเทนนิสให้ความสุขกับคนทั้งประเทศมานานละแถมมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่ามันต้องดีมากที่ไม่ต้องกังวลเรื่องซ้อมแล้วนะครับแต่ก็ต้องยังซ้อมอยู่เพราะมันคือสิ่งที่รักการซ้อมแบบไม่มีรายการแข่งรออยู่ผมว่ามัน enjoy มากกว่าไม่ว่าจะกีฬาอะไรซึ่งน้องเทนนิสก็เข้ามาตอบกลับว่าใช่เลยค่ะยังลุกไปวิ่งค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ